ทุกคนค่ะวันนี้นะคะแดดร้อนๆนะคะ วันนี้นุชจะให้ทุกคนมาเพิ่มวิตามินซีกันค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าผงสำเร็จรูปนะคะ ชงดื่มนะคะ SLANDAR Drink ค่ะ ตัวนี้นะคะมีวิตามินซีถึง 200%ค่ะ วิตามิน B1 100%แล้วก็น้ำตาล 0%เลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะซองเขาจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะมีพี่เอกกี้แล้วก็พี่อ้นศรีพันธ์นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ รสชาตินะคะก็จะเป็นรสเสาวรสนะคะ ตรงนี้นะคะรสเสาวรสนะคะซองเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถชงได้กับน้ำ 500ถึง600 ml เลยนะคะ ใช้ดื่มนะคะ เราดื่มได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ มันก็จะช่วยเสริมภูมิร่างกายให้กับเรานะคะ มีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ ช่วงนี้เราต้องทานวิตามินซีเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะง่ายๆค่ะซองแค่นี้นะคะ นี่เลยนี่ซองแค่นี้แล้วก็เทลงไปเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นแก้วปั่นนะคะ เดี๋ยวจะมาปั่นให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะจะชงกับน้ำเย็นดื่มเพื่อเพิ่มความชื่นใจหรือว่าจะชงกับโซดาก็ได้นะคะ นี่ค่ะแก้วปั่นของเรานะคะ นี่แค่เรากดไปอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะปั่นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ลืมปิดฝานี่ค่ะ นี่มาโชว์แก้วปั่นนี่ค่ะ นี่เลยนี่นะคะมองเห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะนี่แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะรสชาติอร่อยมากค่ะทุกคน สุดยอดเลยค่ะ ฝากไปด้วยนะคะ